รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
สวัสดีครับเด็ก นิทานอาเซียน
รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกสนุกว่าจริงหรือไม่ครับ
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ
โอ้โหแล้วก็พิธีกรคู่ขวัญของพี่ต้นนะครับวันนี้ก็คือพี่โน้ตครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ <laughs> นี่วันนี้พี่โน้ตจะมาโชว์ความสามารถเรื่องความรู้อาเซียนจ้ะ
ความรู้เรื่องอาเซียน
ใช่เลยจ้ะเดี๋ยวที่โน้ตนะจะมาถามที่ต้นตอบได้ตะ
ไม่กลัวอยู่แล้วครับแม่เอาความรู้อะไรมาพี่ต้นก็ไม่กลัวเพราะตอบผิดตลอด <laughs> แต่คราวนี้มั่นใจฮะได้แน่นอน <laughs> ถามมาเลยครับ
งั้นถามเลยนะจ๊ะว่ารถอะไรมีสามสิบวัน
หุยสบาย ลดราคาทั้งเดือน
ผิด
อ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะแล้วรถอะไรมีสามสิบวันนะครับ
ก็รถยนต์นี่นะจ๊ะเห็นไหมลงท้ายด้วยยนต์เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ก็มีสามสิบวันไง
มีซาวเยาะเย้ย <laughs> โอ้ยเน่โอ้โหคำถามอย่างนี้พี่ต้นจะตอบถูกแล้วครับน้องๆแม่พี่ต้นว่านะเรื่องเนี้ยไม่เห็นจะแปลกเลยครับเรื่องของพี่ต้นครับน้องๆโอ้ยอึ้งทึ่งแปลกกว่าเยอะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเกิดที่ประเทศเวียดนามครับที่เวียดนามนะครับเขามีกิ้งก่าพันธุ์หนึ่งครับเขาเรียกว่ากิ้งก่าที่สามารถโคลนนิ่งตัวเองได้โดยเจ้ากิ้งก่าพันธุ์นี้นะครับสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีเพศผู้ วและเขามีลูกได้ด้วยนะครับและเขาบอกว่าลูกที่เกิดมาเนี่ยหรือว่าตัวอ่อนเขาที่เกิดมาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนแม่เป๊ะๆเลยครับเขาเลยเรียกว่ากิ้งก่าโคลนนิ่งครับเฮ้ยน้องๆคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงครับ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่ตอบไว
มั่นใจ
ถ้ามั่นใจอย่างนี้เดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องมื้ออร่อยกับเพื่อนรักกันก่อนนะครับแล้วเสร็จจากนั้นนะครับเราไปพบกับพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้พับจานกันเลย <laughs> แล้วเราจะมาฟังเรื่องนี้นะครับว่า
จริงหรือไม่
ไปชมนิทานเลยครับ
ไปเลยครับ
อืม
ชุดอาเซียน บ้านเธอ บ้านฉัน เราหนึ่งเดียวกัน อาหารในอาเซียน เรื่อง มื้ออร่อยกับเพื่อนรัก เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส จาออกไปเดินเล่นในสวน และนึกอะไรสนุกสนุกขึ้นมาได้ จึงรีบวิ่งไปหาช้างน้อย ช้างน้อย วันนี้เราชวนเพื่อนๆไปปิกนิกกันดีไหม เอาอาหารจากที่บ้านมาอย่างหนึ่งด้วยนะ จาบอก ดียังเลย คงสนุกและอร่อยน่าดูเลย ช้างน้อยตื่นเต้นดีใจ และอาสาแวะไปบอกเพื่อนๆให้ แล้วจาก็รีบกลับบ้าน ชวนพ่อเข้าครัวทำหล่าเพชร อาหารยอดนิยมของพม่า หล่าเพชรเป็นอาหารว่างที่กินกับเครื่องเคียง เช่นงาขาว กุ้งแห้ง ถั่วเหลือง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และกระเทียมเจียว นำมาคลุกกับใบชาหมัก นิยมกินในโอกาสพิเศษ งานเลี้ยง หรือเทศกาลสำคัญของชาวพม่า พอช้างน้อยวิ่งมาบอกเจ้าที่บ้าน เจ้าก็ชวนพ่อเข้าครัวทำเฝอ อาหารยอดนิยมของเวียดนาม เฝอมีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวของไทย แตกต่างกันที่เส้นและเครื่องเคียง เส้นเฝอมีสองแบบ คือคล้ายเส้นเล็กแต่กว้างกว่า และคล้ายเส้นขนมจีนแต่ขนาดใหญ่กว่า พอช้างน้อยวิ่งมาบอกกูปรีที่บ้าน กูปรีก็ชวนพ่อเข้าครัวทำอามอก อาหารยอดนิยมของกัมพูชา อามอกมีลักษณะคล้ายห่อหมกของไทย คนกัมพูชานิยมใช้เนื้อปลามาทำอามอก เพราะประเทศกัมพูชาอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์จึงหาปลาได้ง่าย พอช้างน้อยวิ่งมาบอกช้างน้อยที่บ้าน ช้างน้อยก็ชวนแม่เข้าครัวทำผัดไทย อาหารยอดนิยมของไทย ผัดไทยเป็นอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวผัด มีทั้งเส้นเล็กและเส้นจันทร์ สมัยก่อนจะใส่เฉพาะกุ้งแห้งตัวเล็กๆเท่านั้น แต่ปัจจุบันดัดแปลงใส่เนื้อสัตว์ต่างๆเพิ่มลงไปด้วย พอสร้างน้อยวิ่งมาบอกซือจือที่บ้าน ซือจือก็ชวนแม่เข้าครัวทำลักซา อาหารยอดนิยมของสิงคโปร์ ลักซามีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ต่างกันตรงที่ลักซาใส่กุ้งแห้ง ไข่เจียวฝอย หอมแดง และกะปิลงไปด้วย พอสร้างน้อยวิ่งมาบอกมาลายันที่บ้าน มาลายันก็ชวนพ่อเข้าครัวทำนาซิเลอมัก อาหารยอดนิยมของมาเลเซีย นาซิเลอมัก ในภาษามาเลหมายถึงข้าวมัน หรือข้าวที่หุงด้วยกะทิ นิยมกินกับแตงกวา ปลาร้าทอด ถั่วลิสงอบ ไข่ต้ม หรือทานคู่กับไก่ทอด พอสร้างน้อยวิ่งมาบอกโคโมโดที่บ้าน โคโมโดก็ชวนแม่เข้าครัวทำกาโดกาโด อาหารยอดนิยมของอินโดนีเซีย กาโดกาโดมีลักษณะคล้ายสลัด ราดด้วยซอสที่ทำจากถั่วและสมุนไพรหลายชนิด เช่นกระเทียม ขิง พริก หอมแดง และตะไคร้ พอสร้างน้อยวิ่งมาบอกฮาริเมาที่บ้าน ฮาริเมาก็ชวนแม่เข้าครัวทำอัมบูยัต อาหารยอดนิยมของบรูไน อัมบูยัตทำจากแป้งสาคูที่นำไปผสมกับน้ำร้อน เพื่อให้เกิดความข้นเหนียว แล้วใช้ไม้ไผ่สองขา ม้วนแป้งขึ้นมา จุ่มในซอสเปรี้ยว กลืนโดยไม่ต้องเคี้ยว นิยมกินคู่กับอาหารอย่างอื่น เช่น ผัดผัก ปลาทอด หรือผักต่างๆ พอสร้างน้อย วิ่งมาบอกคาราบาวที่บ้าน คาราบาวก็ชวนแม่เข้าครัวทำอะโดโบ อาหารยอดนิยมของฟิลิปปินส์ อะโดโบทำจากหมูหรือไก่ที่นำไปหมักและปรุงด้วยซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู หอมใหญ่ พริก ขิง กระเทียมสับ ใบกระวาน พริกไทยดำ แล้วนำไปทอดหรืออบ เมื่อปรุงเสร็จแล้วเก็บไว้ได้นาน เมื่อซ้างน้อย แวะบอกเพื่อนๆครบแล้ว ซ้างน้อยก็ชวนพ่อเข้าครัวทำลาบ อาหารยอดนิยมของลาว ลาบทำจากเนื้อสัตว์ นำมาคลุกกับสมุนไพรและเครื่องเทศ นิยมกินกับข้าวเหนียว มักเรียกชื่อตามเนื้อสัตว์ที่นำมาเป็นส่วนประกอบหลัก เช่น ลาบหมู ลาบไก่ เมื่อเพื่อนรักทั้งหลายยกอาหารจานเด็ดของตัวเองมาพร้อมหน้ากัน ต่างก็ตื่นเต้นและอยากลองชิมกันแล้วสิ เอ๊ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ แซ่บหลาย ชะงัด มาสรับ สดับ สรัด ชะโลกองแด งอนหลำ สดับ อร่อย เฮาชื่อ
สวัสดีครับ พบกับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกันอีกครั้งแล้วนะครับ นิทานวันนี้ของเรามื้ออร่อยกับเพื่อนรักนะครับ เราได้ไปทานอาหารในอาเซียนกันมาแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดกันไม่ได้เลยก็คือภาชนะใส่อาหาร เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพับจานอาหารกัน เริ่มต้นจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตอนนี้ก็พอจะเห็นเป็นจานคร่าวๆแล้ว แต่ว่าขอบจานยังไม่มีเลยนะครับ วิธีการทำขอบจานคือทำอย่างนี้นะครับ ให้ชันขอบขึ้น ชันขอบด้านข้างขึ้นนะครับ แล้วจับรวบนะครับ มุมจานตรงนี้ เข้าด้วยกัน พับเก็บส่วนเกินนะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ทั้งหมด ไปไว้ทางด้านหลัง แบบนี้นะครับ มุมที่เหลือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ชันขอบจานขึ้นนะครับ รวบมุมจานเข้ามา ส่วนเกินก็พับซ่อนไว้ทางด้านหลังเอาละ จัดทรงให้ดีนะครับ แล้วจานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จานอาหารของเรา นี่แบบนี้น้องๆก็พร้อมที่จะจัดปาร์ตี้เลี้ยงอาหารได้แล้วนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พี่ปอมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โหยสนุกจริงๆนะจ๊ะทุกคนเอ้ยรายการของเราเนี่ย
แน่นอนครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยครับมีทั้งความบันเทิงมากมายเลยนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่รายการบันเทิงอย่างเดียวนะจ๊ะน้องๆจ๊ะเรายังมีสาระน่ารู้น่าเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยนะครับ
แล้วแต่สนุกกันกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้ทำมงกุฎกันเลยนะจ๊ะ
ถ้าพร้อมกันแล้ว
ไปชมกันเลยจ้านิวสิกโอ้โห
เกร็ดความรู้อาเซียน อาเซียนกับประเทศคู่เจรจา อาเซียนบวกสาม เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศ และประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกอีก สาม ประเทศเลยนะจ๊ะ ก็คือจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขณะที่หลายประเทศประสบปัญหาวิกฤตการเงินในเอเชีย จึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อรวมการแก้ปัญหาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากนั้นจึงได้จัดการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสามขึ้นทุกปีเลยนะจ๊ะ อาเซียนบวกหก คือการรวมกลุ่มกันของประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศเลยนะจ๊ะ และประเทศนอกภูมิภาคอีก หก ประเทศเลย ก็ได้แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอินเดีย เพื่อก่อให้เกิดความมั่นคง และก็เพิ่มอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจกับประเทศนอกกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู และมีศักยภาพในการแข่งขันในเวทีเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียวเชียว <laughs> ตัวอย่างการดำเนินงานที่ผ่านมาของอาเซียนนะจ๊ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ร่วมลงนามในปฏิญญาว่าด้วยเขตแห่งสันติภาพ อิสรภาพ และการวางตนเป็นกลาง เพื่อเป็นการยืนยันนะว่าประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยจะจะมีความเป็นกลาง และจะไม่ได้รับการแทรกแซงจากประเทศมหาอำนาจนอกภูมิภาคเลยนะจ๊ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ร่วมลงนามในสนธิสัญญาไมตรี และความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสนธิสัญญาที่ว่าด้วยการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีนะจ๊ะ แล้วก็ปราศจากความขัดแย้ง และการใช้กำลังระหว่างประเทศสมาชิก และการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันด้วยนะจ๊ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ร่วมลงนามในสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื้อหาของสนธิสัญญาก็คือ ห้ามไม่ให้ประเทศสมาชิก พัฒนา ครอบครอง ส่งผ่าน และทดลองอาวุธนิวเคลียร์ โดยมีผลบังคับใช้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เลยจ้ะ นอกจากนี้ยังจัดให้มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน จากเมื่อก่อนนะจ๊ะ เขาก็จะจัดทุกๆห้าปี เขาก็เลื่อนลงมาจ้ะ เป็นสามปีต่อครั้ง จนกระทั่งมีการกำหนดให้มีการจัดการประชุมขึ้นทุกปี เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศสมาชิกและภูมิภาค
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ มงกุฎ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่นะคะ ในช่วง สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำหมวกมงกุฎนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนหมวกแล้วก็เป็นรูปมงกุฎตรงนี้ วันนี้ทำง่ายๆอีกแล้วค่ะ ทำจากกระดาษอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเราจะตัดกระดาษให้เป็นเส้นตรงนี้ ฐานของสีน้ำตาลตรงนี้ก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ เราได้กระดาษเป็นชิ้นแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ แต่แล้วเราก็จะทำวงกลมดูว่ามันครอบแล้วพอดีไหม ทำเป็นหมวกพอดีไหม อย่างนี้ โอเค กำลังดี เราก็ติดเทปข้างหลังไว้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ จะได้เป็นวงกลมไว้เป็นฐานของหมวก ต่อไปแล้วก็จะ วาดมงกุฎอันนี้นะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ เหมือนมงกุฎ ด้วยกระดาษสี การวาดก็จะวาดเหมือนตัว ยู แล้วก็เว้นช่วงนิดนึงเอาไว้ทำวงกลม แล้วก็วาดตัว ยู ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณแบบนี้ค่ะ เราวาดเป็นโครงไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดตามรอยที่เราวาดอันนี้นะคะ เป็นของเล่นที่เราทำได้เองไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอตัดแล้วจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี้นะคะ แล้วก็ติดกาวเลยค่ะ ทากาวที่ตัว ชิ้นที่เราตัดอันนี้นะคะ พอทากาวเสร็จแล้วแล้วก็เอามาติด ที่ฐานนะคะ ทีนี้การติดน้องๆอาจจะต้องติดให้ให้ชิดไปทางด้านบนนิดนึงเพื่อมองเพื่อมองจากข้างนอกแล้วเราจะไม่เห็นกระดาษสีน้ำตาล นะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ อ่าจนมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะสุดตรงนี้ ประมาณแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราแต่งตรงนี้ด้วยอีกสีหนึ่งนะคะ จะได้มีสีสันน่ารัก ก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดกาวที่ตัวตรงนี้เลยสีเขียวนี้ค่ะ พอเรากาวทั่วแล้วเราก็มา เริ่มนะคะตรงนี้จากจุดกึ่งกลางนะคะ ไล่ไปให้ซ้ายขวาค่ะ แล้วก็ค่อยๆรีดไปค่ะเอามือ ลูบให้กระดาษติดกับผ้านี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ หมวกแฟนซีอีกแบบหนึ่งที่เป็นเหมือนมงกุฎนะคะ ลองใส่ดู น่ารักไหมคะ ทำหลายๆสีก็ได้ค่ะจากเพื่อนคนละอันนะคะ แล้วเรามาใส่ด้วยกัน คราวหน้าพี่โมจะมีของเล่นอะไรมาฝากน้องๆอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห นะทบกันช่วงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะน้องๆแล้วเราก็จะได้รู้กันว่ากิ้งก่าโคลนนิ่งนี่จริงหรือเปล่าอ่ะพี่ต้นนี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง จริงครับ
โอ้โหจริงเหรอเนี่ยโอ้โห
เพราะว่าเจ้ากิ้งก่าสายพันธุ์นี้นะครับน้องๆถูกค้นพบในปี สองพันสิบ นะครับที่ประเทศเวียดนามนี่เองนะครับแต่ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเอ๊ะเขามาจากไหนแล้วเขาสืบพันธุ์ด้วยตัวเองได้อย่างไรอันนี้ต้องไปหาอ่านกันเองนะครับว่ามีใครค้นพบหรือยังนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เรานะแจกหนังสือนิทานกันก่อนดีกว่านะจ๊ะเอ้าแล้วนิทานที่จะแจกวันนี้ก็ได้แก่ติ๊งติ๊ง
เป็นหมาป่าดีที่สุดเลยต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับเอ้า เล่นต่อไปจ้ะติ๊งติ๊ง
ร้อยหนึ่งนิทานอีสปสอนหนูน้อยให้เป็นคนดีครับเป็นเล่มที่สองนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส ด้วยนะครับที่มอบหนังสือให้กับเราขอบคุณมากนะครับ
และเล่นต่อไปติ๊งติ๊ง
นี่เลยครับนักปั้นน้อยปั้นง่ายๆ easy easy ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันนะครับที่มอบนิทานให้กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
และสำหรับน้องๆคนไหนนะจ๊ะที่อยากได้นิทานของเราไปกติกาก็ง่ายนะจ๊ะแค่น้องๆทับกระดาษเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วถ่ายรูปนะจ๊ะนะโพสที่เฟซบุ๊กของเราแน่ใครทัดได้สวยงามแล้วล่ะก็รับไปเลยนิทานของเรากันนะจ๊ะ
แล้วก็น้องๆคนไหนนะครับแหมที่อยากจะได้กระเป๋าของเรานะครับวันนี้พี่ต้นยังมีกระเป๋ามามอบให้กันเหมือนเดิมครับและนั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นี่เองนี่นี่ครับนี่ก็คือกระเป๋าจากพี่โม่นะครับอ้าว น้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมสนุกนะครับก็กติกาเหมือนเดิมครับง่ายๆนะครับทำเอาของเหลือใช้นะครับน้องๆมาทำเป็นของเล่นครับแล้วถ่ายรูปนะเอามาโพสต์ที่ Facebook ของเราครับและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> ของเล่นของน้องคนไหนน่าสนใจแม่มันน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมอบกระเป๋าให้ถึงบ้านเลยนะครับ
โอ้โหอยากได้จริงๆเลยนะครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่ต้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า